ดีเจฉันขอเล่นของนายหน่อยได้ไหมอ่ะ
เฮ้ยคนอย่างนายฉันไม่เป็นหรอก นายมันก็แค่เด็กโง่ๆ
โหดีเจทำไมนายพูดแบบนี้ล่ะนิสัยไม่ดีเลย
พูดนายจนยังไงล่ะ ส่วนฉันน่ะเหรอ ฉันรวยมากเลยนะ ไปดีกว่า เหม็นสาบคนจน อุ้ย อุ้ยหน้าจอแตกเลย โทรศัพท์เรา
เฮ้ยไหนดีเจ เห็นบอกว่าจะมาบ้านเราไงช้าจะตาย เฮ้ย
เฮ้เฟิร์สเป็นไงรอนานไหมเราเพิ่งกลับมาจากห้างสรรพสินค้าน่ะ แล้ววันนี้เรามีอะไรจะมาโม้ด้วย
อะไรเหรอดีเจมีอะไรให้ดูเลยดีเจ
นี่ไงล่ะ vivo รุ่นใหม่ล่าสุดโอ้ยรุ่นนี้ใช้ดีมากเลยนะฉันใช้เล่นเกมมาแล้วโคตรลื่นเลยอะ
หุยท่าทางน่าจะแพงน่าดูเลยกี่บาทแล้วเนี่ย
ก็หมื่นกว่าบาทอะนะนายมีปัญญาซื้อปะล่ะ
ก็ฉันน่ะ จนไงก็เลยไม่มีตังค์ซื้อโทรศัพท์แบบนี้
<laughs> งั้นนายก็ฝันไปก่อนแล้วกันนะไอ้อนาถา
เบื่อจริงๆเลยไอ้คนขี้โม้ไปขอยายซื้อให้ดีกว่า เฮียครับ
อ้าว มีอะไรเหรอลูก
ซื้อโทรศัพท์ให้หน่อยครับรุ่นวีโว่รุ่นใหม่อะครับ
โอ้ยกี่บาทอีกอะลูกเนี่ยยายเล่นของยายก็เล่นไปก่อนเถอะเอาตังค์ที่ไหนไปซื้ออะลูก
หมื่นกว่าบาทเองครับยายยายมีตังค์ไม่ใช่เหรอ
โอ้โห ตั้ง10,000 กว่าบาท ยายกรีดยางกี่วันนะลูกถึงจะได้กว่า10,000 กว่าบาทเนี่ย ไม่ซื้อไม่ได้เหรอเฟิร์สลูก
ก็เมื่อกี้อ่ะมีเพื่อนผมมันมาโม้อ่ะครับยายผมเจ็บใจอยากได้บ้างอ่ะ
อย่าไปขี้เออตามเพื่อนนะลูกเราฐานะไม่เหมือนเขาไปตามเขาได้ไงอย่าเห็นช้างขี้ขี้ตามช้างลูกไม่ได้นะ เอ้ย เบื่อตามเพื่อนทุกเรื่องเลยเด็กคนนี้
เฮ้ยไม่มีใครเข้าใจเลยจริงๆเลยอุ้ย น่าเบื่อ
โอ้ยรุ่นนี้มันใช้ดีมากเลยอ่ะก็ว่าอยู่ทำไมราคาถึงแพงโอ้ย
ดีเจฉันขอเล่นของนายหน่อยได้ไหมอ่ะ
เฮ้ยคนอย่างนายฉันไม่เป็นหรอกนายมันก็แค่เด็กโง่ๆ
โหดีเจทำไมนายพูดแบบนี้ล่ะนิสัยไม่ดีเลย
พูดนายจนยังไงล่ะส่วนฉันน่ะเหรอฉันรวยมากเลยนะไปดีกว่าเหม็นสาบคนจน อุ้ย อุ้ยหน้าจอแตกเลย โทรศัพท์เรา
เป็นไงล่ะดีเจนั่นน่ะผลของการบูลลี่คนอื่นน่ะ สะใจจริงๆอะ
เฟิร์สเราไม่น่าไปบูลลี่คนอื่นเลย
ต่อไปเนี้ยไม่ต้องมาลอกการบ้านฉันแล้วนะพรุ่งนี้มีคณิตด้วยบ๊ายบาย
ไม่